ดวงรวยกระทันหันสี่ราศี ฟ้าเปิดชะตารวย หยิบจับเงินแสนเงินล้าน รวยทวีคูณ หนึ่ง ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก พูดถึงการงานแล้ว ถึงเวลาสละเรือเก่า มิฉะนั้นความสำเร็จหรือความก้าวหน้าจะไม่บังเกิด ควรมุฟออนไปหาเส้นทางใหม่ๆเสียที สิ่งใหม่ๆนี้จะเข้ามาในรูปแบบของการย้ายงานหรือจ็อบพิเศษ พูดง่ายๆก็คือ คุณต้องทิ้งสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ เพื่อให้ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การเงินของคุณนั้นกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ส่วนใหญ่จะได้มาจากความขยันเสียมากกว่า โชคลาภก็พอมีเข้ามาบ้าง อาจจะมีโชคลาภลอย ทำให้คุณได้ชื่นใจ หากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้รุ้น หรือแววขยัน ก็จะยิ่งร่ำรวย ชีวิตของคุณจะมีความหมาย และมีแต่ความร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น สอง ราศีธนู ชาวราศีธนู ชีวิตจะถูกยกระดับไปอีกขั้น อาจเกิดการโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สำหรับบางคนอาจเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์ หรือความคิดของตนเอง บอกได้ว่าสิ่งใหม่ๆจะนำพาสู่ชีวิตฝัน ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จมาก หน้าที่การงานดี เงินทองปังสุดๆ การเงินของคุณนั้น หากต้องการเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองกับใครช่วงนี้ ให้ใช้วาทศิลป์เยอะๆ มีสิทธิ์จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีกลับมาอย่างแน่นอน สาม ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ รถใหม่ สิ่งที่ดีต่อใจของคุณกำลังจะเข้ามาในช่วงนี้ บางกรณีอาจจะหมายถึงรักครั้งใหม่ หรือได้ลาภจากคนรักอีกด้วย ถือว่าชีวิตกำลังจะก้าวไปสู่ความสุขและความสมหวัง แรงบันดาลใจต่างๆ จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ สี่ ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโมเมนต์แห่งการเริ่มต้นพัฒนาสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้หยิบจับโปรเจกต์ชิ้นใหญ่โต หรือลงทุนอะไรไป จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมา โชคลาภเงินทองมากล้น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อาจจะถูกรางวัลใหญ่ หรือกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ชีวิตจะก้าวเข้าสู่จุดขยัน ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ว่าหน้าที่การงานใดๆทำอยู่ จะสมหวังอย่างแน่นอน ชีวิตหลังจากนี้จะมั่งมีเงินทอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ